สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ แล้วก็มาทำงานต่อเหมือนเดิมนะครับ ทำตั้งแต่เช้าเลยแหละ แต่ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะลุงหว่างเนาะ มันยากอยู่นะครับ มันยากพี่น้อง
เออ มันยากอยู่ ยังไม่มีเวลาจะมา
มีเวลาผสมปูนโกยปูนอยู่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูกันนะครับ ทำงานต่อ
ปูเรื่องไฟอีกบาท
นี่นะครับ ปูกระเบื้องนะครับ เราก็จะปูห้องน้ำด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ลุงหว่างก็นั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอำไพนะครับ คุณโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ คุณออโต้นะครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ เพิ่งจอยนะครับ สวัสดีครับ พี่โอ๊ตนะครับ สวัสดีครับนะครับ ดูกระเบื้องต่อนะครับ FC นะครับ ไม่ได้ไปกับเขานะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้นะครับ ทำงานพี่น้องเอ้ยนะครับ ยากเวียกยากงานอยู่ บ่ได้ไปไสพี่น้อง ปูกระเบื้องเราก็เร่งปูอยู่นะครับ นี่ เมื่อคืนเนี่ย โอ้ ดึกดื่นพี่น้องเอ้ย 6 ทุ่มนะครับ เพื่อจะได้นอน 6 ทุ่มนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปปูกระเบื้องห้องน้ำกันนะครับ เราเข้าไปปูกระเบื้องห้องน้ำต่อนะครับ เสร็จตรงนี้แล้ว FC ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ปูเสร็จแล้วก็เราจะทำฝ้านะครับ ทำฝ้าเพดานต่อนะครับ ทำฝ้าเพดานต่อนะครับ งานเราก็เหลือหลายงาน เหลือเยอะนะครับ เหลืออีกสองสามหลังนะครับ ยังไม่ได้ทำอยู่นะครับ เราก็เร่งมือนะครับ พี่น้อง เร่งมือเร่งงานนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้นะครับ ปูกระเบื้องต่อนะครับ ตอนนี้ก็ปรับระดับไว้ก่อนนะครับ เพิ่งไปกินข้าวเช้ามานะครับ เมื่อเช้านี่ก็เอาแต่เช้าพี่น้องนะครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ มันผสมปูนไปด้วยนะครับ ไม่มีอารมณ์ไลฟ์สด เมื่อเช้าเมื่อยเหนื่อยนะครับ นอนดึกนะครับ ไม่มีอารมณ์ไลฟ์สดนะครับ คุณวรวรรณนะครับ สวัสดีภาษาอังกฤษ โอ้ หัวใจมาสามดวงนะครับ ยักษ์ซื้ออย่างน้อนี่ มือตึบพี่น้อง ภาษาอังกฤษนี่กะบ่เป็นพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ได้ไปไหนกับเขาด้วยนะครับ เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่างปานนั้นนะครับ เราไม่ได้ว่างนะครับ งานเยอะแยะนะครับ คนที่ว่างก็ไปนะครับ แต่เราไม่ว่างนะครับ ลุงหว่างนะครับ ทำงานนะครับ ลุงหว่างก็ผสมปูนต่อนะครับ ช่างตั้มก็จะทำงานต่อเหมือนกันนะครับ แบ่งหน้าที่กันไปพี่น้องนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ นี่นะครับ กระเบื้องที่เราปูไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนก็โอ้ดึกนะครับ พอโชว์เพิ่นว่าเสียงหยังเนาะจ้าจ้าจีจีอยู่กลางคืนมาเพิ่นว่าเสียงตัดกระเบื้องนะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังไม่นอนอยู่เพิ่นว่าพี่โช ทำอะไรเสียงตัดกระเบื้องจ้าจ้าจี้จี้เพิ่นว่าปะโช บานเย็นคุณบานเย็นนะครับ สวัสดี
แล้วก็นอน
กดให้แล้วนะครับฮะ
แล้วก็นอนดึกแท้
เมินจักแล้ว
ไอ้ว่า 4-5 ทุ่มยังได้ยินเสียง
6 ทุ่มมาได้นอนคืนนี้ เพื่อละปูแถวนั้นแล้วดิ
เออ
นี่นะครับ สอสว่างก็ผสมปูนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
ผสมปูนอยู่เด้อ
สองสว่างพืชผลนะครับ
ผสมปูนอยู่ เป็นผู้ผสม ช่างตั้มเป็นผู้ปู เพราะว่าลุงหว่างปูไม่เป็น <laughs> ลุงหว่างยังไม่ได้ปู ปูไม่เป็น
ปูแล้วมันจะหลุดออกเนาะลุงหว่างเนาะ
เออ ถ้าปูไม่เป็นนะ ปูแล้วมันจะหลุด มันจะแตกได้เมื่อเวลาคน
มันจะหลุด มันจะร่อนเนาะลุงหว่างเนาะ
เออ
บางคนช่างบางคนก็ปูมันจะหลุดจะร่อนนะครับ ปูไม่ได้มาตรฐาน บ่รู้จักเทคนิคการปูนะครับ การปูกระเบื้องแกรนิโต้นี่โอ้ยากนะครับ ต้องปรับระดับก่อนนะครับ เราจะผสมปูนแบบขวยตูนนี้ก่อนนะครับ มันไม่เปียกเกินไปนะครับ ขวยหนูขวยตูนนั่นแหละ ไม่เปียกไม่เละจนเกินไป ให้มันเป็นผงๆนะแม่พี่น้อง เราจะเพื่อปรับระดับนะ เอาใช้ค้อนยางนะ เคาะกระเบื้องลงไปนะครับ เคาะกระเบื้องยางลงไปนะครับ ให้มันแผ่นของมันนะครับ เป็นรูปทรงของกระเบื้องนะครับ แล้วก็กระเบื้องมันก็จะอยู่ในระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราผสมเปียกปุ๊บนะครับ ถ้าปูนมันแห้งแล้วมันมีการให้ตัวของปูนนะครับ มันจะบิดเบี้ยวนะครับ กระเบื้องนะครับ มันก็จะ
มันก็จะไม่แน่นด้วย
มันก็จะเอียงข้างหนึ่งต่ำสูงข้างหนึ่งนะแบบนี้นะ เวลาเราผสมเปียกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ การปูนะครับ เราก็จะเอาปูนกาวนะครับ เทหน้ามันนะครับ มันก็จะแน่นกว่านะครับ ถ้าปูแบบเปียกๆไปแล้วไม่มีทางอยู่แบบนั้นนะครับ ไม่มีนะครับ
เคยปู ใช้เปียกโอ้ย เงียงซ้ายเงียงขวาอยู่
มันก็จะบิดซ้ายบิดขวา มันจะ เพราะว่าปูนเนาะ มันหดตัวแล้วมันก็จะยุบตัวลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเอียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับ การปูกระเบื้องนะครับ ต้องมีเทคนิคในการปูนะครับ มีความรู้นะครับ ไม่ใช่ใครปูก็ปูได้นะ ต้องจับระดับให้มันได้ก่อนนะครับ นี่เอาปูนตัวนี้แหละครับ เป็นตัวปรับระดับมันด้วยนะครับ
ดูเหมือนเขาปูง่ายๆ ไปปูแล้วมัน
อ๋อ มันไม่ง่ายนะครับ
เออ
กว่าจะเคาะ
มันไม่ง่ายเลยปู
ลงนะครับถ้าเคาะแรงก็จะแตกนะครับ กระเบื้องนะครับ มีความแข็งนะครับ แข็งแต่เปราะนะครับ แต่แตกง่ายนะครับ กระเบื้องนี่นะครับ คุณสมบัติของมันนะครับ แข็งนะครับ แต่แตกง่ายนะครับ แข็งแต่เปราะนะครับ เคาะแรงไม่ได้นะครับ ใช้ค้อนยางนะครับ ใช้การเคาะนะครับ สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีจ้า น้องอุ้ยอ้ายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้สสว่างกำลังผสมปูนนะครับ แล้วก็โอ้ทำงานแต่เช้าแล้วเนาะลุงวางขี้เกียจไลฟ์สดเนาะ
เออ
ไม่มีอารมณ์เหนื่อยเนาะคืนนี้
เออ <laughs> ยังไม่มี
นอนดึกนะครับ
ยังไม่มีแรงเพิ่งกินข้าวเสร็จนี่
กินข้าวเพิ่งกินข้าวเช้าเมื่อกี้เอาอีกเอาต่อเนาะลุงวาง
เออ
เอาแต่เช้าแล้วนะครับ มันไม่มีอารมณ์ไลฟ์สด เมื่อยพี่น้องเหนื่อย
อืม เมื่อยว้าวทุ่มระบ่ได้
<laughs> เว้าก็ทนบ่เป็นเนาะลุงวางเมื่อยเนาะ
เออว้าวทุ่มระบ่ออกแล้ว
เว้าก็ไม่ออกลุงวางบอกนะครับ
หายใจยังไม่ทั่วท้องอยู่
<laughs> ยำเข่ากับท่านบ่เป็น
โอ้ยเกิดร้อนจะแล้วถอดเสื้อก่อน
เมื่อย เอาถอดเสื้อหน่อยเกออก
แก้ออกหายใจก็ไม่ทั่วท้อง หายใจก็ไม่ทั่วท้องแล้ว มันหนาวอยู่เด้อ FC แต่ว่ามันร้อนแล้วนี่
หนาวเพราะว่าเราทำงานเหงื่อเราออกได้ลูก ให้เหงื่อเราออกทางรูขุมขนบ้างนะครับ
เออ ออกจน ทั่วรูขุมขนแล้วเนี่ย
อย่าไปนอนห่มผ้าหลายนะครับ นอนหลายมันก็จะเป็นเปี้ยเป็นรอย นี่ครับลุงหว่างก็ผสมปูนนะครับเทก็ปูกระเบื้องว่าจะให้มันเสร็จนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ก็จะทำฝ้าต่อนะครับฝ้าเพดานนะครับ งานเราก็เหลือเยอะนะครับ อาจจะทำบ้านอีกหลังอยู่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
เดี๋ยวก็จะได้